เรื่องของการแก้ปัญหาบ่อนพนันเนี่ยถูกพูดถึงอย่างมากเลยนะคะ หลังจากที่มีกรณีของบ่อนย่านพระราม 3 ค่ะ ปรากฏว่าที่คณะทำงานนะคะของ การแก้ปัญหาศึกษาการพนันและบ่อนการพนันออนไลน์ในคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรค่ะ วันนี้เนี่ยทางด้านของคณะนะคะมีการเชิญพันตำรวจโทสันธนะประยูรรัตน์และอีกคนหนึ่งนะคะคุณอภิรักษ์ชัยอานนท์ถ้าหากว่าพูดชื่อนี้คงไม่รู้จักค่ะแต่ว่าถ้าบอกว่าเสี่ยโป้เนี่ยคนก็น่าจะรู้จักกันนะคะ มีการเชิญ พันตำรวจโทสันธนะแล้วก็เสี่ยโป้มาให้ข้อมูลและปรึกษาหารือเพื่อจะหาวิธีการในการแก้ปัญหาการพนันโดยที่ประชุมก็พิจารณาว่าการพนันออนไลน์นั้นยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง เราจึงต้องทำการศึกษาเรื่องดังกล่าวอย่างจริงจังค่ะก็เป็นการเชิญทั้งสองคนนะคะมานั่งเป็นที่ปรึกษาเพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องของบ่อนพนันค่ะ เหตุผลที่คณะทำงานเชิญบุคคลทั้งสองคนเข้ามาให้ข้อมูลนะคะทางคณะให้เหตุผลแบบนี้ค่ะบอกว่าทั้งสองคนก็เป็นคนที่มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็มีความชำนาญในเรื่องของการพนันดังนั้นทางคณะจึงเชิญเข้ามาเพื่อจะให้ข้อคิดเห็นและเป็นที่ปรึกษาของคณะเพื่อเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาต่อไปค่ะนี่ก็เป็นการเชิญพันตำรวจโทสันธนะนะคะแล้วก็เสี่ยโป้เนี่ยมาเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการแก้ปัญหาบ่อนการพนันรวมทั้งการพนันออนไลน์ด้วยนะคะคุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ workpoint Today ค่ะ